สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีนะครับเครื่องรางนะครับที่แท้ดูง่ายนะครับมาแนะนำนะครับ ให้พี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับผม เครื่องรางเนี่ยนะครับ ถ้าแท้ดูง่ายแล้วเนี่ยก็คือ จะมีราคาเลยนะครับถ้าแท้ดูง่ายแท้จ๋าๆนะครับ จะมีราคานะครับผม ไม่ใช่แบบว่าของเล่นนะครับอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเชิญรับชมนะครับรีวิวเลยนะครับผม นี่นะครับ ดอกนี้นะครับ เป็นนะครับตะกรุด นารายณ์แปลงรูปนะครับผม เป็นตะกรุดนารายณ์แปลงรูปนะครับของนะครับอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ นี่นะครับ ตะกรุดนารายณ์แปลงรูปเนี่ย ก็คือกลับร้ายนะครับกลายเป็นดีนะครับผม สรรพคุณนะครับของเขาพุทธคุณของเขานะครับ กลับร้ายกลายเป็นดีนะครับผม ที่ผมหมุนไปหมุนมาเนี่ยผมให้ดูขั้นต้นก่อนเลยนะครับว่ากรอบเนี่ย มีความเก่านะครับขนาดไหนนะครับผม นี่นะครับว่าเก่าขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ คราวนี้สิ่งที่ผมใช้ดูนะครับ ถ้าตะกรุดเนี่ยดอกไหนนะครับไม่จัดอย่างเงี้ยไม่มีความเก่าไม่เข้ารูปแบบไม่แท้ดูง่ายเนี่ยผมจะไม่นะครับ ซื้อนะครับหรือเช่านะครับมาเล่นเลยนะครับผมเพราะว่าเราต้องเล่นของแบบที่ชัวร์ๆนะครับหรือว่าแท้ดูง่ายนั่นเองนะครับ สิ่งที่ผมใช้ดูนะครับ ปอกลูกปืนเนี่ยนะครับประกบกันสนิทนะครับผมปอกลูกปืนเนี่ยประกบกันสนิทนะครับ ถ้าหลุดออกจากกันเนี่ยนะครับถือว่าใช้ไม่ได้นะครับผมเสียนะครับ ถึงว่าจะเป็นของแท้เนี่ยแต่ถ้าหลุดออกจากกันเนี่ยหรือว่ามีนะครับ รูอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับถือว่าเป็นตะกรุดที่เสียนะครับผม ส่วนที่สองนะครับผมจะดูนะครับห่วงนะครับ ผมจะดูห่วงความเก่าของห่วงเนี่ย ห่วงเนี่ยเป็นนะครับห่วงทองแดง ผมจะดูสีนะครับสีผิวที่เป็นนะครับแบบว่าผิวมะขามเปียกนะครับผมคือเขาเรียกว่าถ้าภาษาเซียนพระนะครับเขาเรียกว่าเนื้อจัดนะครับ เนื้อจัด ห่วงก็ต้องเนื้อจัด นะครับผม แล้วมาดูส่วนที่นะครับ ส่วนที่3นะครับก็คือผิวของตะกรุดลูกปืนนะครับจะต้องมีความเก่านะครับเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ผิว นะครับจะต้องมี ความเก่านะครับเนื้อจัดทั้งเนื้อตะกรุดนะครับแล้วก็ห่วงนะครับ ส่วนที่4นะครับผมมาดูที่ห่วงเชื่อมนะครับ ที่จุดเชื่อมนะครับไม่ใช่ห่วงเชื่อม จุดเชื่อมระหว่างห่วงกับตะกรุดนะครับ น้ำยานะครับหรือว่า โลหะนะครับที่เขาใช้ในการ แตะนะครับ เพื่อเชื่อมประสานกันเนี่ยจะต้องมีความเก่านะครับผมนี่นะครับ จะต้องมีความเก่านะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ระเบิดให้ดูนะครับเพราะว่า ขายกรอบไปด้วยอย่างเงี้ยก็คือ มันจะได้ เขาเรียกว่าชัดเจนไปเลยนะครับถ้าพี่ๆเช่าไปเนี่ยจะไปแกะเลี่ยมกรอบทองเองก็ไม่ว่ากันนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยครับจะขายนะครับเปิดราคานะครับไปให้แบบนี้เลยนะครับ ห่วงนะครับต้องจัดเป็นมะขามเปียกเลยนะครับเนื้อตะกรุดลูกปืนก็ต้องจัดนะครับผม แล้วก็ห้ามหลุดออกจากกันนะครับ แล้วก็น้ำยาประสานเนี่ยจะต้องเก่านะครับผมคือมันถึงยุคอะครับ ฟ้องด้วยอันนี้ฟ้องด้วยระยะ การเวลานะครับที่ผ่านมานะครับของเขาเองนะครับผม แล้วนะครับอันนี้ดอกเนี่ยนะครับเป็นดอกยุคต้นๆนะครับ จะมีนะครับ เปลือกมะละกอนะครับอยู่ด้านในนะครับ ตะกรุดยุคแรกเนี่ย จะได้นะครับเป็นเปลือกมะละกอนะครับก็คือตามตำนานนะครับผมแต่ว่ามันยาวนะครับพี่ๆท่านใดสนใจเนี่ยไปหาอ่านนะครับในอินเทอร์เน็ตได้นะครับผม ว่าทำไมถึงบรรจุนะครับ ก็คือผิวของต้นมะละกอต้นนี้นะครับผม แต่ดอกเนี้ยคือ ชัดเจนครับว่า แท้ดูง่ายนะครับพอถ้าไม่แท้ดูง่ายเนี่ยผมจะไม่เอามาเล่นเพื่อทำกำไรมั่วซั่วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ว่ามันจัดแค่ไหนครับทั้งดอกลูกปืนทั้งห่วงแล้วก็รอยเชื่อมประสานนะครับผม ดอกนี้ได้เก่านะครับ ได้เลี่ยมเก่าวินเทจด้วยนะครับผม พอเครื่องรางนะครับแบบนี้นี่โอ้โห น่าใช้นะครับดอกนี้นะครับผมจะเทียบขนาดให้ดูนะครับกับเหรียญนะครับ กับเหรียญเสมาแล้วกันนะครับผมว่ามีขนาดไหนนะครับ นี่นะครับขนาด.22นะครับ ขนาด.22นะครับผม เทียบกับเตารีดพิมพ์ใหญ่ให้ดูครับว่ามีขนาดไหนนะครับ มีความใหญ่ขนาดไหนนะครับผม นี่นะครับ ก็เลี่ยมทองนะครับก็กำลังแฝงนะครับผม ใช้นะครับเดินทางนะครับหรือว่าไปงานศพ อะไรอย่างเงี้ยก็คือแฝงติดตัวได้ตลอดนะครับตะกรุดนารายณ์แปลงรูปนะครับตัวจริงนะครับ หาไม่ง่ายนะครับนานๆนะครับจะเจอสักทีนะครับผม นี่นะครับ ดอกนี้นี่คลาสสิกนะครับผม ได้ฟาร์มแท้ดูง่ายนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ตะกรุดดอกนี้นะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่นะครับ 8,500 บาทนะครับผมยุคต้นๆนะครับ 8,500 บาทนะครับ ข้างในนะครับ ผิวของต้นมะละกอนะครับ นี่นะครับ ยุคต้นของอาจารย์นองเลยนะครับ แน่นๆนะครับผม ยุคต้นนะครับ 8,500 บาทนะครับ โทรหาผม 098-8541366